สวัสดีครับ พบกับรายการ TAIYANG CUPID นะครับ รายการที่จะพาทุกคนไปเล่นเกมกัน โดยที่เกมแต่ละเกมนะครับคาดไม่ได้และก็เดาไม่ถึงกันเลย ก่อนที่จะไปเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้องมาทำความรู้จักกันก่อนครับพร้อมแล้วไปเลย
Hello, I'm Summer. Right now I'm twenty-six. I'm working for the movie producer. Right now I'm single. I wanna find a boy is uh, handsome.
สวัสดีครับ อันนี้เราชื่ออู๋นะ ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสาม แต่ ยี่สิบสี่ แล้ว ตอนนี้ทำงานเป็น reception ส่วนตัวตัวเองเป็นคนแบบว่า alert ที่เล่นเพราะตอนนี้ก็โสดอยู่ด้วยส่วนสเปคที่ชอบก็ไม่ได้ตายตัวมากฝากตัวด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ก็เราชื่อลิต้านะ อายุ สิบแปด เพิ่งจบม หก กำลังขึ้นปีหนึ่งค่ะ ก็กำลังโสดอยู่ สเปคที่ชอบชอบคนเอาใจเก่งแล้วก็สายเปย์ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อ刘超อายุสี่สิบปีแล้วเอ่อทำงานไทควันโดเอเจนต์
สวัสดีค่ะ你好 <laughs> อ่าชื่อจีเบลนะคะ หรือว่าเบลหรือว่าเจลก็ได้ค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ส่วนงานก็เพิ่งจบค่ะ ก็เลยยังว่างงานอยู่ค่ะ
สวัสดีครับ Hi everyone ผมชื่อปุณนะครับผมอายุ สิบเก้า ปี ตอนนี้กำลังขึ้นปีหนึ่งครับเรียนที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับผมก็ตอนนี้ก็โสดครับโสดก็ปีหนึ่งแล้วครับผมจีบเขาหน่อย
ทำความรู้จักกับผู้เข้าร่วมรายการไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูบททดสอบกันดีกว่า ว่าบททดสอบคืออะไร นั่นก็คือ นี่เลย บททดสอบชื่อว่า ตอบหรือท้า กติกาง่ายๆครับ ผู้เข้าร่วมรายการนะครับ ออกมาข้างหน้าเพื่อหมุนวงล้อ หลังจากที่หมุนวงล้อแล้ว คุณจะต้องตอบคำถามที่ตัวเองได้ ถ้าคุณไม่ตอบ คุณจะเจอกับบทลงโทษครับ ซึ่งบทลงโทษของเรานั่นก็คือนี่เลยซองผ้าป่าว้ายไม่ใช่ นี่คือบททดสอบนะครับ ถ้าคุณจับไปเสร็จปั๊บ คุณได้บททดสอบอะไร เราก็จะมีบทลงโทษอย่างนั้น เรามาดูครับบทลงโทษมีอะไรกันบ้าง ถ้าคุณไม่ตอบคำถามเราคุณจะต้องโดนตรงนี้นะครับ หรือง่ายๆสบายๆ จิบน้ำเปล่าก็มีไม่ต้องโดนบทลงโทษที่ไหน ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับ เชิญน้องเบลครับผม ถ้าพร้อมแล้วหมุนครับ เฮ้ยโหยังกลับสิ่งที่น้องเบลได้คือช่วยตัวเองสูงสุดกี่ครั้งต่อวันตอบหรือท้าครับ
สาบานเลยว่าไม่เคย
ตอบว่า
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเชื่อหรือไม่ฮะ ทำไมไปกั้นขำเพื่อนกันล่ะ
ไม่เคยจริงๆ
ไม่เคยจริงๆเชื่อหรือไม่ฮะ ถ้าไม่เชื่อต้องจับนะฮะจะเชื่อหรือไม่ฮะ อ่ะเชื่อ ตบมือให้เบลครับ และคนที่สองนะครับที่จะออกมาทำบททดสอบของเรานั่นก็คือพี่ลินโช โอเคนะฮะเชิญได้เลยครับผม
One, two, three.
ชอบใครบนโต๊ะพี่หลิวโชจะตอบหรือท้าครับ
回答，回回答。
จะตอบ พี่หลิวโชชอบใครบนโต๊ะครับ
ผมชอบอันคุย吗？
เฮ้ย กิมิโนโตะริกาเจนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ขอบคุณครับ และคนที่สามนะครับที่จะมาทำแบบทดสอบตรงนี้นั่นก็คือ พี่ซัมเมอร์ครับผมหายใจเข้าลึกครับ
สวัสดีค่ะ
พร้อมไหมครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหมุนได้เลยครับ เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนตอบหรือท้าครับ
ตอบ
และพี่ซัมเมอร์มีแฟนมาแล้วกี่คนครับ โอ้โหผมช่วยไหมมา
หมดละ ไม่พออะ
ไม่พอ กี่คนฮะ ห้าคน
หกคนพอ
หกคนครับผมปรบมือ และคนต่อไปที่จะขึ้นมาทำบททดสอบนั่นก็คือ ต้าอู หายใจเข้าลึกๆก่อน พร้อมไหม
โอเคครับพร้อมครับ
เชิญครับ
แต่ไม่ดูนะหมุนซ้ายหมุนขวาดี
โอเค ไปแล้วนะจะไปแล้วนะเอาซ้ายหรือขวาดีไปทางไหนดี ปึ๊บ ชอบใครบนโต๊ะ ตอบหรือท้า
เราไม่บอกดีกว่าอยากให้คนบนโต๊ะเป็นคนบอกอ่ะ
อยากให้ต้าอูตอบหรือท้าครับ
อ่า
ตอบหรือท้า ไม่ตอบท้า
ไม่ตอบ ตอบ
ตอบหรือท้าท้าท้า
อ่ะอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
และต้าอูท้าครับ นี่ครับก็คือบทลงโทษที่ต้าอูจะได้รับนะครับ
โอเค ได้
จับได้เลยครับ
ได้ได้เลย เอา
สักใบเดียว
เอาใบไหนครับเอาใบไหนเอาใบไหน
อ่าใบไหนอ้าวให้เลือกด้วยอ่าใบไหน
which one อันนี้เหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้มาและต้าอูได้ กินน้ำปลาครับ
โอ้ยกินตลอดกินทุกวัน
แต่น้ำปลาที่ให้กินมันหมดถ้วยนี้เลยไง
อ๋อ โอ้โห
และต้าอู เอาตบมือเต้าครับ และคนต่อไปที่จะขึ้นมาทำบททดสอบตรงนี้ นั่นก็คือลิต้า ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ ชอบใครบนโต๊ะ ตอบหรือท้าครับ ตอบ และลิต้าชอบใครบนโต๊ะ เอ้ย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
และคนสุดท้ายนะครับที่จะขึ้นมาทำบททดสอบนี้นั่นก็คือปุณ อยากให้ลุ้นนิดนึงขอหมุนด้านนี้ได้ไหมเดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้น ถ้าพร้อมแล้วหมุนได้เลยครับ คุณได้ชอบซาดิสหรืออ่อนโยน ไม่คำถามที่ผมชอบ โอ้ คุณครับจะเลือกตอบหรือท้าครับ
ตอบครับ
ตอบเลยครับ
แต่ก่อนตอบต้องขอบอกแม่นะครับ ถ้าแม่ดูอยู่หมายถึงนิสัยนะครับ ไม่ไม่ใช่อะไร
อ๋อนิสัยโอเค
นิสัยนิสัยผม
และปุณชอบซาดิสหรืออ่อนโยนครับ
อ่อนโยนครับแทนลูกแมว
เอ้ยไหนทำท่าอ่อนโยนให้ดูทีนึง โอเคปรบมือให้ปุณครับ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันอ่ะจะต้องหมุนเกมให้หมดสองรอบใครอยากออกมาเชิญครับถ้าพร้อมแล้วหมุนได้เลยครับ และตาอูได้ชอบอะไรในตัวเองครับผม
ชอบความอะไรของตัวเองครับมันแบบว่ามันดูกระปรี้กระเปร่าตลอดเวลาแล้วก็เป็นแบบพลังบวกให้กับเพื่อนๆให้กับคนรอบข้างอะไรประมาณนั้นน่ะความอยากรู้ตลอดเวลาแบบในหัวมันแบบต้องชอบตั้งคำถามว่าทำไมทำไมทำไม อาจจะแบบน่ารำคาญสำหรับคนอื่นแต่ผมไม่รู้ว่าผมว่ามันรู้สึกดีกับตัวเองมันแบบเป็นการหาความรู้ใหม่ๆของตัวเองอะไรประมาณนั้นด้วย
อ่า
เป็นคนแบบอัปเดตโลกตลอดเวลาอะไรประมาณนั้น
ครับ
ใช่ประมาณนั้นเนาะ
โอเคต้าอูครับ เชิญครับครับ ชอบอะไรในตัวเอง
我喜欢自己的性格，喜欢跟很多朋友在一起喝酒，在一起吃饭。
อื
嗯，因为这这样会让自己显得就是永远年轻，永远天天都很阳光，蒸蒸日上这种。
ม พี่หลิวโชว์ พร้อมไหม
พร้อมครับผม
เชิญครับ ช่วยตัวเองสูงสุดวันละกี่ครั้งตอบหรือท้า ให้แม่ดูด้วย
จริงๆก็ตอบได้แต่เราอาหารที่แห้งขอท้าดีกว่า
อ่าขอท้าดีกว่าครับผม เชิญปุณได้เลยครับ ดื่มน้ำเปล่าให้เย็นชื่น
ฮ่า
เชิญเลยฮะ คนดีผีคุ้ม
อ่า
ฟึบ
โอ๊ย
ชอบใครบนโต๊ะ จะตอบหรือท้าดีครับ
กลัวมากนะ
ไอ้ใจก็อยากจะอย่างนี้แหละแต่มองเห็นสมองหมาสมองหมูแล้วก็ไม่กล้าเท่าไหร่ละ
โอเคลองกัน
ท้านะครับ
เออ
พี่ซัมเมอร์ท้าครับ
อันไหนดี
อันไหนดีไม่มีอันไหนดีเลยมีเลวร้ายทั้งนั้นเลย มีเลวร้ายมากกับเลวร้ายน้อย และพี่ซัมเมอร์ได้ กินซุปหม่าล่าเผ็ดครับ
อ๋อโอเค
ของโปรดเขาอยู่แล้ว
ชอบหมาล่าไหม
ชอบอะผมละฮะ
อ๋อ
อ๋อชอบครับ
ลองก่อนไหม
เออไม่เป็นไรฮะเกรงใจฮะเอาก่อนเลยฮะ
Share share
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะเอาก่อนเลยฮะเชียร์เลยครับเชียร์แรงๆเลยฮะ
share share
อือหือ
สโลว์ด้วย
สโลตัวเองด้วย จิ๊บจิ๊บอร่อย ตบมือครับผม เก่งมากครับโอเคครับผม พร้อมไหมครับ
ก็พร้อมค่ะ
จัดไปฮะถ้าพร้อมแล้วจัดเลยฮะ และน้องเบลได้เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน ตอบหรือท้าดีครับ
ตอบค่ะ
ห้าคน สี่คนสามคนสองคนหนึ่งคน
หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนครับ และคนสุดท้ายที่จะขึ้นมาทำบททดสอบนะครับนั่นก็คือน้องลิต้า หมุนได้เลยครับ ชึบ
ท้าท้าท้า
ท้าน้องลิต้าท้าครับ อนันตปาชาเยอปติเถเถนาอปาชายาอปติ
อันนี้
กินน้ำส้มสายชู ดื่มเข้าไปเนี่ยกับน้ำปานะ โอ้ยน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าด้วย
ว่า
เอาตบมือครับผม หลังจากที่ทุกคนนะครับทำบททดสอบไปแล้วและต่อไปคือบททดสอบที่ทุกคนต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอนบททดสอบต่อไปโหดกว่าเชิญอุปกรณ์ครับที่ทุกท่านได้ไปนะครับก็จะมีโพสต์อิทกับปากกาและบททดสอบนี้มีชื่อว่าชอบใครในโต๊ะทุกคนต้องเขียนชื่อตัวเองลงไปก่อนเขียนได้เลยครับ และหลังจากที่ทุกคนเขียนชื่อตัวเองลงไปในโพสต์อิทแล้วนะครับทุกคนต้องเขียนชื่อคนที่แอบชอบลงไปด้วย ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ และหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนพับโพสต์อิทลงนะครับอยากให้เพื่อนๆเห็นพับไว้พับไว้อ่าพับเอาไว้และทำการหย่อนลงในกล่องของน้องเกดได้เลยครับ และในมือของผมนะครับก็คือ Post-it ของทุกคนและถ้า match กันได้รับบัตรรางวัลจากต้าหลงหม้อไฟไปเลย แต่ว่าต้อง match กันนะฮะต้อง match กัน โอเค และนะครับ อู้ครับเขียนมาว่าชอบ ชอบช่วยเหลือตัวเองโอ้โห จะบ้าหรือเปล่า นี่นี่มันนักผลิตคอนเทนต์นี่หว่า คนต่อไปและ Post-it ใบนี้เป็นของปุณฮะ และปุณมีรายชื่อครับและปุณชอบ คุณซัมเมอร์ครับเฮ้ย เฮ้ย Post-it ใบต่อไปนะครับผมเป็นของ ลิต้าครับ มีรายชื่ออยู่ด้วย ลิต้าชอบพี่หลิโชครับผมโอ้โห ใบต่อไป พี่หลิโชครับและพี่หลิโชชอบกินหม้อไฟ แน่นอนครับถ้าพี่หลิโชชอบกินหม้อไฟแสดงว่าลิต้าไม่คิวปิดนั่นเอง โอเคครับผม ลิต้าชอบพี่หลีโชแต่พี่หลีโชบอกกูขอกินหม้อไฟก่อนโอเคครับ Post-it ใบต่อไปของน้องเบลครับผมและน้องเบลชอบคุณพระนี่มันรักสามเศร้าชัดๆเบลชอบปุณ โอ้ยตายแล้วไม่ได้ แต่ปุณชอบพี่ซัมเมอร์ไปแล้วดังนั้นใบสุดท้ายและแน่นอนครับใบสุดท้ายที่อยู่ในมือของผมนั่นก็คือของพี่ซัมเมอร์นะครับ พี่ซัมเมอร์จะชอบใครนะ เดี๋ยว จริงปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้และพี่ซัมเมอร์ครับชอบ ชอบพี่บันตากล้องครับ จริง ใช่ไหมเนี่ยชอบครับนี่หรอไม่ใช่ ชื่อปุณปุณปุณไม่ใช่ และพี่ซัมเมอร์ชอบปุณครับผมมีคน match กันหนึ่งคู่ครับผม ไหนเชิญทั้งคู่มาเลยครับมีคู่ที่ match กันครับผมขอเสียงตบมือให้ทีครับ ชอบอะไรในตัวคุณซัมเมอร์ครับ
ก็สวยดีครับก็ feel นางแบบมันก็สวยดี
นี่ ชอบ feel นางแบบแล้วทำไมชอบน้องปุณครับ
弟弟，现在中国流行喜欢弟弟。
โอ้
อ่าเห็นที่จีนชอบรุ่นน้องตอนที่กินหม้อไฟอยู่คือปิ๊งเลยไหม
ก่อนกินนี่
กินก่อนกินนี่ ชอบตรงไหนจุดไหนของเขาเป็นพิเศษไหมฮะ
很乖。
โอ้
อ๋อเป็นคนเรียบร้อยน่ารักน่า
กูดบอย
啊
ทนุถนอม
啊，那啦，
เออ
เออ
啊。
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
<laughs>
แน่นอนครับผมมีรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ match กันจากร้านต้าหลงหม้อไฟนะครับนี่ครับผมบัตร วี ไอ พี จากร้านต้าหลงหม้อไฟ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณร้านต้าหลงหม้อไฟด้วยครับนี่โหมีทั้งบรรยากาศนะครับสถานที่และก็อาหารอร่อยให้กับทุกคนเลยนะครับ นี่คือรายการ TAIYANG CUPID นะครับถ้าใครสนใจอยากมาร่วมรายการสามารถคอมเมนต์มาได้เลยและเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปนะครับและเจอกันเทปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย เต้นไปเต้นไปเต้นไปอย่าหยุดเต้นเต้นยึกยึกยึก
โอ้โห น่ากินมาก